กินมื้อเช้านี่เบิด4 ขวดเนาะผู้เดียวเนาะ
สวัสดีค่ะ อุ๋งอิ๋งพาเลาะนะจ๊ะมือนี้โอ้โห
อ๋อ อีกแล้วอีก
มือนี้
อะไรอีกแล้ว
บุญปาก พี่น้องหัวบักคักบุญปากคักเด้พี่น้อง
เออ
ลาบปลาตอง
ลาบปลาตองปลาโถ
เออ
เหนียวครับ
ย
แซ่บ
สุดยอดเลย
เหนียวคักเหนียวแน่เหนียวแท้เหนียวว่า
เมื่อเคียบเมื่อเคียบเมื่อเคียบพุ่นอ่ะเมื่อเคียบ
เออ
เชฟบ้าน มาเบิ่งหน้าเชฟรูปพุ่นน่ะเชฟปื๊ด
เชฟมาจากไหน
สุดยอดเลย
เชฟสองคนเลยเชฟมีเชฟสองคนเลย
เออ
ลาบปลาตองครับลาบปลาตอง
จะเชฟสองคนได้มั้ยเนี่ยเชฟยังไงเชฟยังไง
เอานี่ออกก่อนนี่
อย่าเฝ้าเด้อ
สองเชฟไหม
อันนี้
อันนี้เอาออกนี่พอแล้วนี่
เพีย
เจียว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 พุ่นบ่
โอ้นี่ผัก ฮะ
เจียวไปได้ไหน
คันเฮากินลาบนะพี่น้อง
เจียวเตียงให้พุ่นบ่ยังไง
นี่เด้เจ้าเฮากินเหล้าแดง
เฮาต้องใส่อันนี้
นี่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 ไม่นี่ อย่ามาให้เขารีวิวอยู่หันนั่น
ผักสะเดา ปัดคือแซ่บเด้อ
แซ่บปะ
ควร
แซ่บจ้า
เนี่ย
ขวานตัวอย่างมันแสบขวาน
โอ้ยขวนบ่เสียบเด้อ
โอ้ยได้สุกแล้วเนี่ย
ขวนบ่เสียบเด้อนี่มันพอดีแล้ว
หัวมัน
ผัก
ลาบเหนียว
อยู่
สะเดาก็ฮอดแต่บ่ขม
อืม
แซ่บ
ขึ้นเจ้าขึ้นใจเมีย
พอใจอะไร
นั่นคักแต่ว่า
ผู้ใดอยากอ้วนนะใครอยากอ้วนใครอยากแซ่บใครอยากพยาธิเยอะ
เออ
ต้องทำคลิปวิดีโอรีวิวกินอาหารแซ่บ อันนี้ลาบปลาตอง
นี่คำนี้ ปาด
แซ่บเนาะแม่นบ่เองอันนี้มันแซ่บแม่นบ่เอง
คำตาสวดตัวนี้
อันนี้มันแซ่บเนาะ
โอ้ยหลานสาว
แซ่บบ่ครับแซ่บบ่
หลานสาวนี่คักขนาดเลย
แซ่บครับ
แซ่บแซ่บ
หลานสาวเจ้า
พี่น้องเอ้ยผู้ใดว่าอีสานแหลงจูงแขนข่อยไปเบิ่งเลย
เออ
เฮ้ย
ไปเตียงใจขาดเลยพี่น้อง
เออ
แซ่บบักคัก ผักสะเดาเนี่ยบ่ได้ซื้อแต่ว่ามาอยู่
พุ่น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 เออใส่คอวันนี้ไปใส่คอวันนี้
รีวิวใส่เขาว่ารีวิวใส่เขาว่า
ไปเร็วๆไปพุ่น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 ยังยังยังพุ่น
เดี๋ยวจะพาไปใส่เขาอีกแต่ว่ากินให้มันแล้วก่อนอันนี้
เออไปยังยังยัง ยังพุ่นวันนี้ยังพุ่นวันนี้
ลาบปลาตองพี่น้อง
ในว่าหนองนะท่าน
มันติไปรีวิวใส่เขาว่าสัตว์ว่า
ไปใส่คอวันนี้ไป มันครบชุดเลยมันนี่
ไปก่อนเด้อพี่น้อง มีแต่คนอยากให้ไปรีวิวสวัสดีค่ะ คุณเนี่ย ข้าวเหนียวมันต้องปั้นติดมือเด้อถ้าลูกอีสานถ้าข้าวเหนียวไม่ปั้นติดมือแสดงว่าไม่ใช่ลูกอีสาน
อ่า
หรือว่า
ได้เขียวสีเบิ้งวัน
ข้าวเหนียวนี่คือ ถ้าหุงเทียถ้าหนึ่งเทียเดียวนี่บ่ติดเด้ถ้าอันหนึ่งเทียสองนี่เหนียว
ปา
ได้เขียวสีเบิ้งวัน
ตองตอนละแขนอยู่แป๊บ
เบิ้งคลิปลูกสาววะเนาะยาย
โอเคสวัสดีค่ะอยู่ดีมีแฮงสุขุสุขคนบ๊ายบาย